สวัสดีครับ วันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นทริคที่สามนะครับ ที่บรรดาช่างขลุ่ย ที่ใช้กลวิธีลวงโลกนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีความรู้แค่นี้ หรือเขามีความรู้ดีกว่านี้ แล้วก็ชอบทำหลอกคน ผู้เป่าที่ไม่ค่อยจะมีความรู้นะครับ เราเริ่มเลยนะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องขลุ่ยโลบี ผมให้ความเข้าใจนิดในเรื่องของความเป็นดนตรีนะครับ ทุกวันนี้ ช่างทำขลุ่ยส่วนใหญ่เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้จบดนตรี อาจจะเป็นช่างเป็นช่างกงช่างกึงเจ๊กขายคงขายคอมอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ มองเห็นตลาดว่าการทำขลุ่ยหลอกขายคนเนี่ย มันได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็มาสร้างเรื่องสร้างราวนะครับ ว่าเป็นช่างเก่งอย่างงู้นอย่างนี้กันนะครับ แล้วก็พูดถึงขลุ่ยโลบีเนี่ยในแบบที่ไม่ถูกต้องนัก เช่น คำว่าโลบีเนี่ยนะครับ มันมีสองอย่างคือเราจะพูดถึง Key Master นะครับ หรือ Key Instrument แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย การที่จะพูด Low B นะครับ หรือ High D นะครับ หรือจะอะไรก็ช่างเนี่ย เขาจะอิงไปที่ Instrument มีช่างขลุ่ยหลายคนมักจะพูดว่าขลุ่ยเหล่านี้นะครับ เป็น Low A เป็น Low A นั่นหมายความว่าความหมายของเขา เขาเอาไปใช้ในขลุ่ย B flat B flat scale ของเขาตัวที่เจ็ดก็คือตัว A แล้วเขาใช้คำว่า low A ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการพูดที่ผิดนะครับ เพราะเครื่องของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น alto sax นะครับ soprano sax หรือฟลุตอะไรก็ตามนะครับ เขาจะเป่านิ้วโด ซึ่งมันจะเป็นโน้ตอะไรก็เรื่องของเขา จะเป็นคีย์อะไรก็เรื่องของเขา แต่เมื่อถัดจากนิ้วคีย์ปกตินั้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียกโน้ตตัวถัดไปนะครับ เช่นเอาง่ายๆว่าแซกโซโฟนคีย์ E flat ถ้าเรากดตัวถัดไปจากต่ำกว่าตัวโดในเจ็ดนิ้วเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าตัว T นะครับเขาไม่เรียกว่าตัว D ฉะนั้นให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ขลุ่ยทุกเราถ้าเกินจากเจ็ดนิ้วที่เราเรียกว่าโดเนี่ยเราจะเรียกไปตามลำดับขั้นของเครื่อง ถ้าเป็นคีย์ C มันก็จะเป็น low B นะครับและเป็น B ที่ตรงกับ key master เข้าใจนะครับแต่ถ้าเราทำ low B ในคีย์ B flat เราก็จะเรียกว่า low B เหมือนกันแต่ key master ของเขาคือ key A ฉะนั้นฝากให้พวกช่างลวงโลกทั้งหลายนะครับได้เรียนรู้และให้ความรู้ถูกต้องกับบรรดาผู้ใช้ขลุ่ยด้วย วันนี้ผมจะพูดเรื่องขลุ่ยโลบีมันคืออะไร ผมยกตัวอย่างจากขลุ่ยพื้นฐาน อันนี้คือขลุ่ย B flat นะครับ ถ้าผมเป่าเจ็ดรูเห็นไหมครับผมปิดหมดนะครับ ตัวที่เจ็ดคือตัว ที ตัวนี้ นะครับถ้าเราไล่กลับมามันไม่พอเห็นไหมครับเพราะมันจบที่โด เห็นไหม โดรูค้ำกับโดเจ็ดนิ้ว แต่ถ้าเราต้องการต่ำกว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับซึ่งแน่นอนแล้วเสียงที่มันไปออกรูเนี้ยตัวนี้คือเสียงที่กำเนิดของโน้ตตัว ที นะครับ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้แล้วก็ทำอย่างไรฉะนั้นไอ้ช่างช่างโชห่วยก็จะหลอกช่วงแรกๆเนี่ยคือทำเหมือนกับกระหยิ่มยิ้มย่องนะครับจริงๆมันไม่มีกลเม็ดอะไรเด็ดเอ่อที่มันเป็นทีเด็ดอะไรเลยซึ่งลักษณะนี้คนก็ทำกันมานานนะครับแต่ตัวเองเวลาออกคลิปเนี่ยโอ้โหนี่เป็นคนคิดคนแรกอีกแล้วคิดคนแรกอีกแล้วนะครับแล้วก็อ้างมานานมานานมานานเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานครับยี่สิบปีสามสิบปีคุณเอามาดูอย่างนี้ใครก็อ้างได้นะครับขึ้นศาลศาลก็ไม่เชื่อคุณหรอกครับอย่ามาอ้างเพ้อเจ้อ ผมจะบอกวิธีการทำของเขานะครับอ่ะไหนๆก็ไหนเอาขลุ่ยของเขามาโชว์เลยขลุ่ยเหล่านี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับหลายท่านอย่าสงสัยว่าผมทำไมมีขลุ่ยทุกค่ายผมไม่เคยซื้อนะครับคนเขาเอามาทิ้งไว้ให้ผมทั้งนั้นเลยขลุ่ยในแต่ละค่ายเนี่ยนี่เขาก็ทิ้งเขาบอกอาจารย์จะเอาอีกก็ได้นะผมไม่ใช้แล้วครับ ขลุ่ยพวกนี้ใช้ไม่ได้ นะครับอันนี้ขลุ่ยของเขาที่ถอดล้างน้ำล้างน้ำได้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำแบบเนี้ย มันก็ดีในเรื่องของการถอดมาล้างน้ำแต่ว่ามันจะมีตอนะครับเขาเรียกว่ามันจะมีคลื่นเห็นไหมครับผนังผนังคนละอย่าง เขาเรียกว่ามันมีตะเข็บตะเข็บคลื่น คลื่นเนี่ยเมื่อเมื่อเจอตะเข็บมันก็จะเกิดการเฉยฉายการเบี่ยงเบนซึ่งตรงเนี้ยถ้าคนละเอียดในเรื่องการเดินทางของคลื่นเสียงเนี่ยเขาจะรู้แต่คนที่ไม่ค่อยรู้เนี่ยก็มักจะไม่รู้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลอันนี้คือความไม่รู้ของคนไม่รู้นะครับอันนี้ผมกลับมาตรงนี้ อันนี้ขลุ่ยของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ในขณะที่เขาคุยเขาจะบอกเนี่ยขลุ่ยอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นโลบีง่ายๆนะครับช่วงเขาคุยไปนะครับก็ดึงสกอตเทปมาแควกนะครับ แล้วก็เอาสกอตเทปปิดแล้วก็ทำเป็นขลุ่ยนะครับเป็นสกอตเทปใส นี่ครับเดี๋ยวผมจะเป่าดูนะครับ เห็นไหมครับ พูดแบบกระหยิ่มยิ้มย่อง เอาสกอตเทปใส่มาปิด จุดที่เสียตรงนี้คืออะไรระบบ จะรวนในระบบเสียงสูงออกเทปสองอันที่สองที่ชัดที่สุดเมื่อคุณแปลงโน้ตตัวโดมาเป็นโน้ตตัวทีตัวโดคุณไม่มีคุณเคยเล่นว่ามีเรโดอย่างนี้มีเรโดใช่ไหมครับมันกลายเป็น เห็นไหมฮะ เพื่อที่จะให้ตรงกับทีตัวนี้ ขลุ่ยเหล่านี้ลมเบามากนะครับผมต้องบอกว่าเป็นขลุ่ยลมตดเด็กเลยนะครับ ขึ้นเวทีไม่ได้ยินเลยนะครับเขาขว้างทิ้งกันหมดนะครับ เห็นไหมครับ เขาเป็นตัวทีแล้วก็มาหลอกคน แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งที่ช่างทำขลุ่ยเนี่ยชอบหลอกคนเพื่อจะขายขลุ่ยโลบีก็คือเพลงเดือนเพ็ญ หรือขลุ่ยเรียกนางอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เริ่มเริ่มไปแล้ว คือระบบมันรวนทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยการไปปิดตรงนี้มันก็เกิดทีแล้วถ้าเกิดผมอยากเล่นโน้ตโดล่ะครับไม่มี คุณเล่นโดทีโดทีได้ไหมครับ คุณเล่นได้แต่ เอาง่ายๆเล่นเพลงสรรเสริญคุณก็เล่นไม่ได้หรอกครับโดเลโดเลมิโดโดทีโดทีโดคุณเล่นไม่ได้ฉะนั้นอันนี้คือลวงโลกขั้นที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้กับขลุ่ยทุกเราแหละครับไม่ต้องเป็นขลุ่ยคุณนะครับใครเขาก็ทำเนี่ยขลุ่ยผมผมก็ปิดได้ เดี๋ยวนะฮะ คนมาก็ยิ้มยิ้มย่องหลอกคน เห็นไหมหรือ นี่คือวิธีการที่แบบ basic simple อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเนสซอรี่เลยซ้ำ อย่ามาคุยกับยิ้มยิ้มย่องโอ้อวดในความฉลาดแล้วก็บอกฉลาดมายี่สิบปีด้วยอายคนอย่าทำ นะครับเลิกซะปรับปรุงนิสัยอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับและอย่างท่อของคุณเนี่ยท่อบางเกินไปผมศึกษาให้นะครับบางเกินไปมวลเนื้อมันไม่มีคุณไปใช้พวกท่อไฟฟ้าพวกนี้มาทำเนี่ยบางๆจ่อยๆเนี่ย นะครับคุณเหมาะที่จะทำขลุ่ยให้พวกอนุบาลเล่นนะครับ อันนี้ต่อมา บางคนอ้าวผมก็กลับมาอีกนิดนึงนะครับขออธิบายนิดนึง บางคนก็ใช้วิธีการติดลิ่มนี่ครับ ที่เราเห็นกันในตลาดว่าขลุ่ยโลบี เห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยโอเคก็เป็นเรื่องดีดีกว่าปิดสกอตเทปตรงไหนรู้ไหมครับดีตรงที่เขาสามารถจะปิดทีก็ได้เปิดโดก็ได้ปิดทีก็ได้เปิดโดก็ได้นะครับแต่ถามว่าตรงนี้เป็นภูมิปัญญาอะไรไหมไม่มีภูมิปัญญาอะไรเลยครับ มันเป็นการแค่เอากระเดื่องกลไกของเครื่องดนตรีสากลเอามาปิด ไม่มีภูมิปัญญาใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็เป็นการแก้ปัญหาอยากได้ตัวทีก็ดูเอากระเดื่องมาบังคับ นี่วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเนี่ยถ้าสมมุติเราอยากเล่นเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยทำไมเราไม่เล่นคีย์อื่นนะครับทำไมไม่เล่นคีย์อื่นหรือคุณทดนิ้วกันไม่เป็นโอเคถ้าคุณอยากเล่นคีย์ G คุณก็เลยจำเป็นต้องใช้กระเดื่องแต่ถามว่าถ้าผมเป่าคีย์ A flat ได้ไหมผมเป่าได้แต่คนทั่วไปที่เป่าขลุ่ยพื้นฐานยังไม่แข็งแรงก็จะเป่าไม่ได้ก็จะเป็นเหยื่อพวกขลุ่ยพวกนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะฮะแต่พูดให้ฟังแล้วลักษณะของบางคนก็ทำโลบีแบบนี้ประโยชน์ของเขาคืออะไรประโยชน์ของเขาก็คือเพิ่มตัวทีมาหนึ่งตัว นะครับเพิ่มตัวทีมาหนึ่งตัว แต่ก็ยังเล่นโดทีโดทีได้อันนี้ผมไม่ได้ประกอบนะครับเพราะผมไม่ได้อยากทำนะครับเสียขลุ่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต่อไป อันนี้เป็นขลุ่ยโลบีของผม อันนี้คือคิดจริงๆนะครับ ซึ่งตอนผมออกคลิปนี้มาให้ครูเพลินออกคลิปนี้มาก็มีบรรดากูรูที่แบบไม่รู้เรื่องเหมือนไอ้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 หม่องประกัดนะครับปีปีหน้าน่าจะโดนคดีละหม่องประกัดนะครับใจเย็นนิดนึงหม่องและเมียผมต้องใช้คำว่าหม่องและเมียนะครับ เออ เขาก็มาบูลลี่ใต้คลิปครูเพลินว่าถ้าใช้ตัวทีแล้ว โดหายหรือเปล่าครับ ไอ้ผอสอไข่ลวงโลกก็มาบอกว่าขลุ่ยโลบีของมัน พอปิดปั๊บตัวโดก็หายเห็นไหมครับ แล้วก็คุยหลอกคนอีกไอ้หมองลวงโลกก็บอกถ้าเกิดมีรูค้ำสองรูผมก็ไม่แปลกใจนั่นคือพูดแก้เขินตัวเองว่าโชว์โง่ไปแล้วแล้วยังโกหกว่าสมัยก่อนที่อยู่ประเทศอินเดียแดงมันมีที่ไหนครับประเทศอินเดียแดงคุณหลอกเป็นด็อกเตอร์จบอเมริกาก็แค่นี้ก็แย่แล้วนะครับ คุณเป็นคุณเป็นหม่องเนี่ยนะหม่องกับเหมยเนี่ยแล้วมาหลอกคนไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องเจอครับไม่เป็นไรครับหลักฐานแน่นปึกนะต้องบอกเลยพวกคนลวงโลกนี่เยอะมากผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีอคติแต่ผมต้องการความถูกต้องในเมื่อคุณทำไม่ดีผมก็ต้องออกมาปกป้องคนขลุ่ยที่เขากำลังจะเป็นเหยื่อพวกคุณ คุณดูนะครับ นี่คือโดเห็นไหมครับคุณแปลกใจไหมครับโดทำไมหกนิ้วเพราะรูทีอยู่นี่ ผมเป่าโดเรมีให้ดูนะครับ เห็นไหมครับโดเรมีฟาซอน เป็นไงครับแล้วผมเล่นทีแล้วครับ ผมเล่นเพลงสรรเสริญให้ฟังเลย ตรงนี้ผมจะแสดงให้ดูว่าไม่เห็นต้องมีกระเดื่องเลย เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องมีกระเดื่องใดๆทั้งสิ้นเลยตรงนี้สิครับที่เขาเรียกกันว่าภูมิปัญญา ไม่ต้องใช้กลไกกระเดื่องแบบของที่เขาทำกันเอามาติด และทีตรงนี้จะตรงกับทีนี้ไหมลองดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ตัวทีเห็นไหมครับ ผมก็ปิดหมดก็ต้องเป็นทีเหมือนกัน ผมเล่นโดที ฉะนั้นถ้าเล่นอย่างนี้ไอ้ขลุ่ยสกอตเทปลวงโลกนี้เล่นไม่ได้แน่นอน แล้วขลุ่ยลักษณะนี้ออกมาพิเศษลักษณะยังไงอีกคุณดูนะครับตอนนี้เป็นโดใช่ไหมครับ แต่เวลาผมเป่า octave สองผมจะให้มันเป็นเลเหมือนขลุ่ยปกติก็ได้ เห็นไหมครับคุณดูเดือนเพ็ญนะครับเวลาเลผมใช้หกนิ้วดูนะครับ เห็นไหมฮะ หกนิ้วเห็นไหมครับซึ่งจริงๆมันคือโด แต่ผมอยากจะให้มันเป็นโดสูงก็ได้ เห็นไหมครับผมอยากให้เป็นเลก็ได้ เป็นได้ทั้งโดทั้งเลนี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าภูมิปัญญาอันนี้ผมไม่จดสิทธิบัตรครับใครอยากลอกเลียนแบบผมไม่ว่านะครับแต่มาเบิ่งตามองแล้วให้เครดิตกันสักนิดหนึ่งคุณไม่ต้องไปปิดสกอตเทปลวงโลกอะไรใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นขลุ่ยโลบีแบบนี้เป็นขลุ่ยโลบีที่มีความสมบูรณ์และเป็นใช้กลวิธีคิดที่ คนอื่นจะไม่คิด นะครับผมเปิดเผยให้ดูก็ได้ผมไม่หวง เห็นไหมครับ ผมมีรูชดเชยอยู่หนึ่งรูเพื่อจะมาชดเชยเสียงที่หายไปคือเสียงโดนะครับเพื่อเสียงโดจะไปใช้ในเสียงที นะครับ ใครอยากทำผมไม่ว่านะครับ จะไม่ให้เครดิตผมก็ไม่ว่านะครับแต่อย่าไปแอบอ้าง ดูนะครับผมจะไล่โดเรมี ฟาผมอยู่ไหนฟาผมเปิดข้างล่าง เห็นไหมครับ หลังจากนี้ไปเหมือนขลุ่ยปกติเลยซอลลาทีโด เห็นไหมครับปกติเลย แล้วเราก็เล่นได้เหมือนขลุ่ยปกติด้วย เห็นไหมครับนี่คือโลบีโลบีของแท้นะครับโดต้องไม่หายต้องทริวได้ โอเคอันนี้ผมก็ตอนหลังผมก็มาทำขลุ่ย two way อ่ะ ผมก็เคยออกมาบอกว่าขลุ่ย two way เนี่ย ต่างจากขลุ่ยโลบี ผมก็ไม่ได้พูดว่าขลุ่ย two way ดีกว่าขลุ่ยโลบีและผมก็ไม่ได้พูดลักษณะข้อด้อยของโลบีอะไรทั้งสิ้นผมพูดว่าขลุ่ยโลบีก็คือการ เอากระเดื่องซึ่งจะปิดสวนทางกับของผม เขาจะปิดด้านนี้ เห็นไหมครับ ปิดตัวต่ำตัวเดียวแต่ถามว่าขลุ่ยโลบีเนี่ยหนึ่งกระเดื่องเนี่ยมัน control โน้ตทุกโน้ต เห็นไหมครับเช็คง่ายๆเลยนะครับขลุ่ยโลขลุ่ยขลุ่ย two way ตัวนี้นะครับเป็นขลุ่ยที่กดกระเดื่องทุกครั้งมันจะเพิ่มโน้ตครึ่งเสียงแล้วได้ครบโน้ตทั้งสาม octave เหมือนเดิมนะครับมันมีกลวิธีในการทำ นะครับถามว่าตัวนี้เล่นแบบโลบีได้ไหมอ่ะผมจะเล่นให้คุณดูเหมือนเล่นเพลงง่ายๆนะครับตัวนี้ถ้าผมเป่าอย่างนี้มันก็คือเอ่อเป็นตัวโดอ่ะ เห็นไหมครับนี่คือโดเรมีฟามีเรโด ถ้าผมอยากเล่นทีล่ะ ผมก็ยกกระเดื่องขึ้นนะครับยกกระเดื่องขึ้นแล้วเล่นแบบ เห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวนี้สามารถเล่นเป็นแบบโลบีก็ได้ คุ้มประโยชน์มากมายนี่คือขลุ่ย two way ซึ่งได้จดสิทธิบัตรร่วมเอาไว้กับขลุ่ย Vasu แล้วก็มีคนละเมิด แล้วก็มีคนอวดรู้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเจอกัน อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเรื่องขลุ่ยโลบีประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ได้เห็นความเป็นจริงในวงการขลุ่ย ได้เห็นสติปัญญาในการสร้างขลุ่ยนะครับ ว่าใครของแท้ของจริงใครของลวงโลก และอีกอย่างหนึ่งต้องระวังกันอยู่นิดนึงนะครับ พวกที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยนะครับ แล้วไปพูดทุกอย่างเนี่ยมันเป็นข้อความเท็จทั้งนั้นเลย ผมมีหลักฐานไม่หมดนะครับ โดยเฉพาะฝากนิดนึงไอ้คนชื่อทีนิมเนี่ยนะครับ ผมฝากให้ทุกคนไปดูนะครับ มันแก้ตัวน้ำขุ่นๆผมเก็บหลักฐานได้หมดแล้วครับนะครับ บางทีก็สร้างภาพอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ถ้าพูดกันตรงๆแรงๆเลยว่าคนคนนี้ชอบเสือกนะครับ เสือกในสิ่งที่ไม่รู้ข้อมูลจริง เขารู้กันหมดแล้วครับ คุณอาจจะเป็นรายต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีสำหรับขลุ่ยโลบีลวงโลกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ